แล้วปะ
แซ่บบ่แซ่บ
เพื่อนไหนวะ อือน้ำ ปลาจุ่ม
เอามานำ
ไม่อ่านน้ำ เอาแก้วมาน้ำ พอละไม่ได้พอ ทำพ่อใหญ่อย่างกันเหรอ เออมาขอน้ำอ่านเขามา ด่า อืม แซ่บปะ กินได้หลาย
ปาด สู้ตายว่ะ จับเข้ายังไง จะไปลง YouTube
ลงเลย
อืม ทำยังไง
เบาอื่นมันเบาเบาอื่นคำเอง
น้องถ่ายแนวแล้วก็ตัดเอาต่อก็ไปถ่ายอันอื่นต่อ แล้วก็เนี่ย
นี่ คำเบาอื่นสำบี
อิ่มบ่ มันซื้อสิ่งมากเอา ใช่ปะ เอาเงี้ยสิต้องต้องออกแบบนี้ไม่จะเอาเตาแก๊สเขาได้ ถ้าว่าออกแบบนี้บ่ได้นะ ล่มมาก แล้วจะบ่ได้ออกแบบนะไม่ใช่สิ มันจะบอกไปล้างจานข้างนอกมันสิมึน ว่าให้ผิดปีฐานทะลุเนี่ย ว่าเครียดเขาเนี่ย ได้อยู่ปะ ลูกชายพญาหมูบ่มาหาเลยปะ ปีใหม่ ขอคือ แล้วก็กินบ่เป็นปะเรื่องแบบ <laughs> เอ้ยเฮ้ยกินเป็น
อยู่แถวบ้าน
รัฐบาลมี
เรียกพัน
ที่มาอ้วนทำไม
มันจะจีไหมเนาะ
บ่แม่น
ไม่กินนู่น
ที่มันอยู่ต้นไม้น่ะ
มันเป็นตัวสี
อืมสีเขียว
เที่ยงนี่
อ๋อสีเขียว เราจะสั้นลงมาเลยนะ
อืม แม่น
ก็เห็นอยู่ ในโทรศัพท์
อืม
อืมตำส้มขายดีแฮงว่ะ
อืม
อืม
แซ่บบ่
จ้ะ
มัน ไม่จีบมันยังอ่ะ
ล้าง เดี๋ยวเดี๋ยวไป
มันบ่แม่นกุดกีมันเป็น น้องเป็นนู่น
กินรส
อีกอย่างหนึ่ง วันดักเดียวเนาะ
อืม
มันดักแดงเลย
ไปถามกันไปถามแม่ยายได้ว่าแม่งกินนู่นเป็นแนวใดวะ
นั่นดีใจละ
อืม
มันไม่ดีใจ
อืม
มันดีใจอ่ะ คำเลย
พบกับบ่าวชาบ
ต้องปากมัน
ครับผม
ทำยังไง
ไม่ต้องติ๊กตอกแล้วก็ผ่า
ตัวก็เปลือยปาก ค่ะ
อืม
อืมเอาให้ กินกับข้าวเวลาไปตำ ร้านน้ำสดมันก็ว่าบอกไว้ว่ามี
มันเหือมันจะแสบ มันจะนวลครับเนี่ย
ก็ปีกมันออกมาแล้ว
อืม เดี๋ยวข้าว ตอนนั้นตอนปีใหม่นั่นดกเนาะ มันสุก
อะไร
อืม ไม่ต้องมาเสีย เอาปะ ให้ตำ
อืม อืมแล้วแล้วก็แล้วก็เนาะ
อืม
คุณเด้ในกระทะไปตักมาเอาเด้อ เอาตักมาให้น้องเอารสดีมันโรย
มา
กระทะมันจะ จากเดี๋ยวมันจะพันตัวละ ของผู้หลายก็ต้องปลูกไม่รีกันยากไปปลูกของมัน
ตอนลงนี่สูมีมีไหมบ่ ไม่ติดตรงนี้ไหม
นี่ บ่แล้วมา
ได้เงินบ่ อ่ะ อันนี้ตัว ได้บ่
ท่านกดทำหมดแล้ว
อิ่มบ่
วัน
หูไป อืม
มึงอิ่มมึงไปอยู่แบบมันนี้ คือสร้างถอยเร็วเนี่ย
เต็มเลย
ไม่ใช่ มันก็ซื้อมาถอยง่าย อืม วันนี้ก็
แล้วไปอีกปะ
วันนี้ก็ถอยเร็วนะ
ว่าเราต่อย
เนาะ ฮะ ก็คือน้ำ